สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพร ธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
กมธ.พาณิชย์แถลงกรณีการเปลี่ยนแปลงฟังก์ชันยกเลิกข้อความของแอปพลิเคชันสื่อสารยอดนิยมในประเทศไทย กระทบสิทธิผู้บริโภค ณ บริเวณห้องโถง ชั้น 1 อาคารรัฐสภา สว คณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรม วุฒิสภา ประกอบด้วย นายเอกชัยเรืองรัตน์ และนายชวพล วัฒนพรหมมงคล แถลงข่าวเรื่อง การเปลี่ยนแปลงฟังก์ชันยกเลิกข้อความ Message ของแอปพลิเคชันสื่อสารยอดนิยม นายเอกชัยเรืองรัตน์กล่าวว่า ในนามคณะกรรมาธิการการพาณิชย์ โดยคณะอนุกรรมาธิการพาณิชย์และเศรษฐกิจดิจิทัล มีความกังวลอย่างยิ่ง ต่อการเปลี่ยนแปลงฟังก์ชันยกเลิกข้อความของแอปพลิเคชันดังกล่าว ประเด็นนี้กระทบต่อสิทธิผู้บริโภค เนื่องจากได้มีการปรับลดมาตรฐานการบริการฟังก์ชันยกเลิกข้อความ หรือ Unsend จากเดิมที่เคยให้เวลา 24 ชั่วโมง ลดเหลือเพียง 1 ชั่วโมง และนำสิทธิการยกเลิกข้อความแบบเดิม ไปรวมอยู่ในแพ็กเกจสมาชิกรายเดือนที่มีค่าธรรมเนียม แอปพลิเคชันนี้ไม่ได้เป็นเพียงทางเลือก แต่กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานในการติดต่อสื่อสารหลักของสังคมไทย ทำให้ผู้บริโภคตกอยู่ในสภาวะจำยอม หรือติดกับดัก Network Effect คือไม่สามารถย้ายไปใช้บริการอื่นได้ ทั้งนี้มีข้อสังเกตว่า การลดทอนสิทธิพื้นฐานเหลือ 1 ชั่วโมง แล้วนำสิทธิเดิมไปขายในราคา 169 บาทต่อเดือน ยุติธรรมแล้วหรือไม่ เป็นการใช้อำนาจเหนือตลาด และการค้าที่ไม่เป็นธรรมหรือไม่ โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สคบ สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า สขค สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ สพทอ สำนักงานคณะกรรมการการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช และสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ETDA มาหารือร่วมกัน ซึ่งทุกหน่วยงานได้รับทราบปัญหาดังกล่าวแล้ว
ธิการแน่นอนครับ มันยุติธรรมกับคนไทยแล้วหรือไม่ ถ้าแอปพลิเคชันหนึ่งทำอย่างนี้ได้ ขายความกลัวต่อเราได้ หลายท่านที่ซื้อ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ซื้อ เพื่อนผมหลายคนก็ซื้อ ไม่ได้ซื้อเพราะจะใช้ยกเลิกนะครับ ซื้อเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนเผื่อวันใดวันหนึ่งส่งข้อความผิด แล้วมันยกเลิกไม่ทันขึ้นมา มันเสียหายครับ แปลว่าวันนี้เราต้องซื้อความกลัว อย่างนี้เหรอครับ และการอุตสาหกรรมโดยอนุกรรมาธิการพาณิชย์และเศรษฐกิจดิจิทัล จึงทำการ เรียกนะครับกขค นะครับสคบ นะครับ แล้วก็ หน่วยงานกสทช เอ็ดด้านะครับเข้ามาปรึกษานะครับ และให้ทำการศึกษาเรื่องนี้ ก็ขอแถลงข่าวต่อท่านสื่อมวลชน พี่น้องชาวไทยทุกท่านให้ตั้งคำถามครับ ว่าเรื่องนี้ถูกต้องหรือไม่ นะครับ ถ้าท่านเดิมยกเลิกได้ใน 24 ชั่วโมง ก็ยังคงไว้ แต่เก็บว่าถ้าจ่ายเงินเพิ่มและยกเลิกได้ใน 7 วัน ผมว่าก็มีความยุติธรรมระดับหนึ่ง แต่การที่ไปลดฟังก์ชันพื้นฐานเรานะครับ แล้วมาเก็บเงินเนี่ย ผมขอตั้งคำถามและขอให้ท่านมีการประชุมและปรับเปลี่ยนนะครับ ก็ขอฝากประเด็นเล็ก ๆ นี้แก่ท่านสื่อมวลชนนะครับ เพราะถ้าเราปล่อยไป ต่อไปนี้แอปพลิเคชันแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เราใช้กันอยู่ซึ่งโดยส่วนใหญ่เป็นของต่างชาติโดยสิ้น ทุกแอปพลิเคชันที่มีผลต่อชีวิตเรา เรียกเก็บค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เราใช้อยู่เป็นประจำ นะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ